สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็ลมพอได้เด้อครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่หลายปานใดดอก มาเป็นช่วงเป็นช่วง นี่เป็นว่าวสองตัวนะครับ ของน้องสองคน ว่าวควายกับว่าวสองห้องนะครับ สีดำ สายดำนะครับ จริงๆ ก็ลองหลายรอบแล้ว มันบ่อยู่ ลมบ่มีนะครับ เดี๋ยวมาให้เบิ่งรีวิวงานเนาะครับเนาะ เป็นเมตรหนึ่งนะครับ สองห้องกับว่าวควายนะครับ กะพอขึ้นอยู่ แต่ว่าลมมันบ่เสถียรปานใดนะครับ เดี๋ยวมื้อใดมีลมก็สิลองให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับผม แต่ว่าก็สิปล่อยจุฬาน้อยคือเก่าตัวนั้น นี่ครับ ของสุดหล่อสองคนคือเก่านี่ล่ะครับผม เดี๋ยวสิปล่อยสองห้องอยู่ครับพี่น้องนะครับ เรื่องขึ้นมันขึ้นอยู่ครับ แต่ว่าลมมันบ่ค่อยแฮงนะครับผม ส่วนว่าวควายนี่มันมักลมแฮงคือกันครับ ว่าวควาย 1 เมตรนะครับผม เดี๋ยวจังใดรอติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม สายดำ
มาเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้มาลองว่าวสองห้อง 100 เซนเด้อครับ สองห้องน้อยเด้อครับ มาเบิ่งว่ามันสิขึ้นบ่เด้อครับ ครับ พู้นไปอยู่ไกลๆ เลยเด้อครับ ครับ ถ่าชมถ่าเบิ่งเด้อครับ ถ่าลมก่อนเด้อครับพี่น้อง ครับ ไปแล้วครับ ครับ โอ้ย กกไม้ครับ กกไม้ ใจเย็น โอ้ คากิ่งไม้แล้วครับ จังหวะนี้ เรียบร้อยครับพี่น้อง หางติดครับ หางติด
ดึงฝั่ง ดึงฝั่งเดียวไหม โอ้ย รถไฟ เอาอีกรอบนึง เอาอีกรอบนึง
ครับ แล่นอีกรอบนึงนะครับ รอชมรอดู แล้วครับพี่น้อง จังหวะนี้ โอ้ เสียงลูกดังอยู่ด้วยครับ เอาแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ สองห้อง สองห้อง 100 เซน เอาเบิ่งว่าติดลมบ่เด้อครับ นี่ก็สายอยู่เด้อครับ นี่ก็เดาอยู่เด้อครับ โอ้ย ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้ว บ่อยู่ครับ บ่อยู่ ไหลลงมาเรื่อยๆ เด้อครับ เห็นไหมครับ คนแล่น มันมีลมครับพี่น้อง โอ้ สิตกแล้วครับ สองห้องเด้อครับ ถ้าเบิ่งเด้อครับว่ามันสิคามือบ่เด้อครับ เบิ่งเด้อครับ โอ้ คามือบ่ครับ โอ้ คาครับพี่น้อง แล้วครับ ซ้ำนี่แหละครับ ลมบ่มีเด้อครับ สวัสดีครับ